สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Onlyway Demo เป็นเกมอินโด และดูเหมือนทรงจะเป็น horror แน่นอน คอนเซปต์ของช่องเรา มันไม่อ่าน description มันเห็นฟรี มันเห็นถูก มันกด that's all ค่ะ เพราะงั้นเราก็จะรู้ทุกอย่างไปพร้อมกับทุกคนนั่นแหละ เริ่มเลยไหมเริ่มเลยเหอะเนาะ นี่คือ demo version นะ เพราะงั้นที่เล่นไปทั้งหมดจะไม่ save เล่นไหม แบบไม่มีโฆษณานะ เล่นสิครับ อันนี้คือไว้ขยับอนาล็อก อันนี้คือตัดเกาะตรงนี้เพื่อจัมตรงนี้คือเพื่อวิ่ง อันนี้คือปุ่มเมนู โอเค ไปครับ เริ่มจากเดินวิ่ง วิ่งเลยได้ไหม วิ่งแบบไม่มี stamina ป้าบเขาให้ ประตูมันล็อกว่ะ แล้วเรา เชี่ย คนตาย I see dead people เปิดมาก็ I see dead people เลย เหมือนตรงนี้คือผนังไอเพดานฝ้ามาทะลุนะ ตรงนี้เป็นลิฟต์ที่ error แต่คิดว่าเราไม่ควรเข้าอย่างแรง สำรวจตรงนี้ โอเค เป็นโต๊ะ เป็นอะไร แล้วไม่น่ามีอะไรที่มีประโยชน์ เหมือนว่าน่าจะเกิดแผ่นดินไหวหรือสักอย่างมั้ง เพราะว่าเนี่ยฝ้าเฟอร์อะไรถล่มหมดเลย ตรงนี้ก็มีคนตาย เราทำอะไรกับตรงนี้ได้ไหมเจริญเป็ด มันเป็นภาษาอินโด โอ้ my god อ่านไม่ออก โอ้อะไรเปล่งแสง อะไรเปล่งแสง หยิบขึ้นมาได้กุญแจ เลิศค่ะ ไป ไม่มีอะไรให้อ่านเนาะ เกมนี้ เดาล้วนๆจากบริบท ไป ทีนี้เราก็ใช้กุญแจซะ เปิดออก Open Sesame ตรงนี้พื้นมันสั่นๆ หรือคิดไปเอง คิดไปเองแหละ บ้า ไม่มีอะไรหรอก ตู้เอียง ฟาดถล่มอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้มีจัดแสงไฟสาดส่อง จัดแสงพร้อมถ่ายแบบมาก เอาสักแชะหน่อยไหม เพราะในแบบหนุ่ม ลิฟต์เจ๊ง แน่นอนว่าเราไม่ควรขึ้นปะวะ ไปเดินต่อไปเผื่อจะมีอะไร พยายามซูมเอาให้มากที่สุดเพราะว่าเผื่อมีอะไรให้เก็บ โอเค ตรงนี้ เรากดทรงตัวยังไงนะ เมื่อกี้อ่าน tutorial มันมีให้กดทรงตัวแต่ how to ฉันลืมหมดสิ้นแล้วขอโทษค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไร เราทำได้ เราทำได้ เอาใหม่ ทีละดึบ ทีละดึบ ใจเย็น หายใจเข้ากาว เธอทำได้ ยูทำได้ ทำได้ไหม เราทำได้ ทำได้ไหม เราทำได้ มุ่งมั่นตั้งใจ มุ่งมั่นเชื่อมั่น ว่าเราจะตาย กูยังไม่ทันเดิน เราทำได้ อย่า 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 ซ้ายไปละ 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 ขวาเกิน ขวาเกิน โอ้ย โอ้ย โอ้ my god กว่าเราจะผ่านจุดนี้มาได้ ประทานโทษ เหนื่อยชิบหาย อะไรนะ กูยังอัดไม่ถึง6 นาทีเองเหรอ อ๋อเหรอ เหนื่อยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเหรอ มีแสง จัดไฟสาดส่องอีกแล้ว นี่คืออะไร เป็นสตูดิโอเหรอ หรือว่าอะไร ทำไมทุกอย่างถึงแสงสวยขนาดนี้ ดึงอีตู้นี้ออก เหรอ หรือยังไง คือให้เราทำอะไร กดรัวๆเหรอ อ๋อ กดผลักรัวๆ ทีแล้วก็เดินเข้าได้แล้ว เกิดอะไร สุเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ตรงนี้เหมือนมีศพเรียงราย มีคนเอาผ้าปิดไว้ แปลว่าอะไร มีกู้ภัยมาหรอก แล้วทำไมกู้ภัยไม่เก็บศพ หรือไม่ใช่แผ่นดินไหว หรือเป็นอะไร ห้องลิฟต์พวกนี้เข้าไม่ได้สักอย่าง สรุปที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันวะแน่วะเนี่ย เหมือน หรือว่าเป็น apocalypse มีซอมบี้อะไร แล้วประตูทำไมเปิดไม่ได้ หรือบั๊ก อ๋อ โอเค หมดกระโดดได้ใช้แล้ว I'm sorry ค่ะ ไป กระโดดไป ตก โอเค ตก ขอบคุณที่ตกลงมาไม่มอง ถึง เยี่ยม ตรงนี้มีกระถางต้นไม้ อ๋อ ขอโทษที่เมื่อกี้มองเป็นฮอ ตาฝาดแหละ ทีนี้เหมือนพื้นมันจะ เอาละ เหมือนว่ามีสองทาง คือกระโดดขึ้นไปกับโดดลงไป อ่ะ เลือกลงไปก่อน ไฟจะช็อตไหม ยังทำใช้งานได้อีกเหรอวะ แปลว่าทางนี้คือทางที่ ถูก อันนั้นมันขึ้นไม่ได้อยู่แล้วตั้งแต่แรก กลับมาสู่โหมดทรงตัว again ช่วยฉันด้วย เราจะตายโง่ๆอย่างนี้อีกรอบไม่ได้นะเว้ย ไม่ ค่อยๆ ไม่ นั่นแหละ อย่า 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 ค่อยๆ นั่นแหละ นั่นแหละ เก่งมากลูก อย่า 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 ไป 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 อย่า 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 ไป ไป อีกนิด อีกนิดเดียว กูเพิ่งพูดอีกนิดเดียว กูยังไม่ทันได้เริ่มเลยนะ ค่อยๆ นั่นแหละใจเย็นๆ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เริ่มได้ ชีวิตชวนชิบหายอย่างลิมโบ้เราก็ผ่านมาแล้ว โอเคมันควรจะจิบจิบไหม จิบจิบแหละ เดินไปนั่นแหละลูก อย่าออกซ้ายเกิน หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุทธาเจซัสอะไรก็ได้ เอาให้กูผ่านๆตรงนี้ไปหน่อย กูเหนื่อย ไป ห้องต่อไป สรุปก็คือเป็นเกมแพลตฟอร์มธรรมดา ไม่มีไขปริศนา ไม่มีอะไร สรุปก็คือเราจะรู้อะไรบ้างไหมเนี่ย หรือว่า demo มีให้เราวิ่งไปวิ่งมาเฉย คือถ้ามันไม่มีอะไรมากกว่านี้ก็คือแบบ เอะนะ อ๋อ ตรงนี้คือมีให้โดด โดดถูกไหม ก็ว่าอยู่ว่าไม่น่าโดดขึ้น แปลว่า อีกล่องนี่ต้องมีประโยชน์ถูกไหม นั่นไง เราไปดันอีกล่องนี่ออกมาเพื่อให้ใช้ปีนได้ เดินให้ได้ดั่งใจกูหน่อยสักนิดนึง ขอบคุณค่ะ จะขอบคุณมากนะ นะ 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 ไม่ค่อยดั่งใจเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ได้อยู่ โอเค แล้วเราก็ไปเอาทางเข้าข้างหลัง เข้าข้างหลัง ดั่งใจกันนิดนึง ไป ขึ้นหน้า ขึ้นหน้า ขึ้นหน้าเนาะ ขึ้นหน้า ดี เก๋มาก ทีนี้เราก็ อ่ะ ผลักเข้ามา เข้าข้างในอีกนิดนึง มันช่วยทำตัวให้เป็น แบบอย่างที่ดีได้ไหม เอาเถอะ แต่คราวนี้ก็บุญนะ กระโดด นั่นแหละครับ ท่านผู้ชม กระโดด มีอะไรดั่งใจบ้างในเกมนี้ ไป เออ ไป เออ แล้วก็ปะ บักครับ ไป เออ สักที วิ่งแบบวิ่งสิครับพี่น้อง นั่นไง กู ว่าแล้ว อะไรนะ ยังไม่ตายเหรอ เอาละแต่ยังไม่ตายแต่น้องบัก น้อง เอาหน้าจุ่มกำแพงไปเรียบร้อย โอเค ขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมา ไม่ได้ โอเค ไปต่อ เข้าหลังรถไม่ได้ก็ออกหน้ารถ สรุปคือเรามาอยู่ในชั้นจอดรถใต้ดินที่ตอนนี้น้ำท่วมไปหมดแล้ว แปลว่าเมืองนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย น้ำท่วมเหรอ ฝนตกหนักจนน้ำท่วมโลกเป็นโนอาห์อะไรอย่างงี้เหรอ อ๋อ ตรงนี้ต้องกระโดด เพราะว่า มองไม่เห็นพื้น ไม่เห็น ฉันเซนว่าอีกกล่องนี้ต้องมีประโยชน์ ผลักไปก่อน แต่พอผลักแล้วเราวิ่งไม่ได้แฮะ อ๋อ เดินเลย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 เดินเลยเลยเลย มัวแต่พูด เดินเลยเฉย ไป มึงจะเดินสวนสนามอีกนานไหม พักก่อนเถอะ แม่ขอ ไป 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 นั่นแหละ เก่งมาก ทีนี้เราก็จะใช้อีกกล่องนี่ ปีนขึ้นไปบนนั้น ถูกไหม โอเค ไม่ อันนี้ไม่โอเค ไป ปีนอีก ปีนอีกทีนึง กูด อยู่ในน้ำเราวิ่งไม่ได้ โถ สงสัยกลัวโดนตะปูตามเท้าแล้วมั้ง เราขโมยรถ ทักพวกนี้แล้วก็วิ่งไปเลยได้ไหม รถทักภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ เอ้ย ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ กูอยู่ดีก็ลืม กระโดด ขึ้นบันไดเรายังต้องกระโดด ทีนี้เราก็เข้าไปเจอ ประตูอีกแล้ว ที่นี่ ดู ก็จะพูดว่าดูปกติ เชี่ยเวียดกว่าเดิมอีก ตัวอะไร เอาล่ะลองสละชีพสักรอบแล้วกัน ไม่ไปเหรอ ไปไม่ได้เหรอ ลองสละชีพสักรอบแล้วกัน โอเค ไม่สละชีพก็ได้ เอาล่ะ มีเซนว่า run devil run แล้วล่ะ วิ่งมาเร็วกว่านี้สิลูก เออ เฮ้ย ดูมัน ดูมัน Demo จบแล้ว ไปต่อได้ในเกมเต็มนะครับ ได้ แล้วก็วาร์ปมานี่เลยนะ โอเค งั้นขอจบการเล่นไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากดูเกมเต็มก็คอมเมนต์บอกกันได้ เพราะว่า มันก็ยังไม่มีอะไรที่แบบว้าวซ่าขนาดนั้นอะมันเนื้อเรื่องยังไม่มีอะไรเลยอะเหมือนให้วิ่งไปเดิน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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีจุดที่มัน จะพออธิบายเนื้อเรื่องได้คืออีหมูวิ่งไล่นั่น แล้วมันก็จบ แล้วเราก็ไม่รู้อะไรอีกเลยกับมัน มันไม่มีอะไรที่แบบ ปุ้งอยากดูต่ออะไรเงี้ยแบบมีเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้ ก็ยังไงก็จบไปแล้วนะคะกับ Onlyway Demo ก็ถ้าชอบกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด dislike กดอะไรก็ได้ให้เรารู้ว่ายังมีคนดูอยู่นี่สักนิดนึงจะขอบคุณมากค่ะ ก็ยังไงก็ไว้เจอกันในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย